แม่กลับมากับเว็บ Teddyman Shop อีกแล้ว ก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาซื้อไก่ตันกันเช่นเคยนะครับ จะมาทำอะไรได้ครับ นอกจากมาซื้อไก่ตันที่อยู่ในเว็บไก่ตัน ถ้าไม่ซื้อไก่ตันในเว็บไก่ตันเนี่ยเราจะมาซื้ออะไรนอกจากไก่ตัน งงปะทุกคน ไม่งงหรอก โอเคครับ วันนี้ผมว่าจะมาซื้อไก่ตันสักรหัสหนึ่งครับทุกคน แล้วก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูด้วย เราก็อยู่กับเว็บ Teddyman Shop กันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยากมาลองซื้อรหัสสักรหัสหนึ่งงบไม่เกิน 50 แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามีรหัสอะไรบ้างที่ไม่เกิน 50 อันนี้ไก่ตัน 6 หมัดผลตื่นสุ่มก็ 25 อันนี้ก็ไก่ตันที่เรารีวิวไปใช่ไหมทุกคน 15 อันนี้ไก่ตันสุ่มหมัดแล้วก็ผลมังกร 40 ผลมังกรนี่น่าจะเป็นไก่ตันแล้วได้ผลมังกรไปเลยนะทุกคนแล้วก็สุ่มหมัดนั่นเองอันนี้ 50 point พอดีทุกคนไก่ตันดาคู่เด้งสุ่มหมัดแล้วก็ไก่ตันบนเสือสุ่มหมัดสุดโหด100ไก่ตันโมจิตื่น skill สุ่มหมัดโอเด้ง55 ก็เกินงบไปละเฮ้ยอันนี้มีนี่ด้วยทุกคนไก่ตันโมจิสุ่มตื่นบาง skill สุ่มหมัดสุดโหด40 เองแล้วก็มีหลายอย่างเลยทุกคนโอเคผมรู้แล้วผมจะซื้อไก่ตันไหนดีครับวันนี้ เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับไก่ตันสุ่มหมัดผลมังกรแล้วกัน40 ไม่เกิน 50 แต่สำหรับใครที่สนใจไก่ตันอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาชมเข้ามาซื้อกันได้นะครับสำหรับเว็บ Teddyman Shop เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนี่ไก่ตันการันตี V4 tier 10 การันตีโอเด้งของในตัวเพียบสุ่มเผ่าอุ้ยไก่ตัน V4 tier 10 เลยเหรอวะ350 บาทเลยทุกคนเดี๋ยวต้องมีรีวิวแน่นอนรอเงินก่อนทุกคนเรามีเงินก่อนลีลาเหลือเกินก็อย่าเรามาซื้อกันทุกคน40 บาท 40 point เท่านั้นครับทุกคนเหลือในระบบอยู่48โอเคมากดสั่งซื้อกันเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคได้แล้วทุกคนนี่ครับได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้ากันดีกว่ามาโอเคทุกคนผมใส่รหัสใส่ password ใส่เข้ารหัสบนไปที่เรียบร้อยแล้วมา login เลยดูว่าจะได้หรือเปล่า โอเคได้เข้ามาพูดกันเลยปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดข้ามฟังก่อนตอนนี้ผมได้มี Discord เป็นของตัวเองแล้วถ้าใครอยากหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยหาเพื่อนฟาร์มใน map Blox Fruits หรือ map ต่างๆใน Roblox ตอนนี้ผมได้เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยหาเพื่อนเล่นกันได้แล้วนะครับวิธีการเข้าก็ง่ายเลยครับให้กดลิงก์ Discord ใต้คลิปมาได้เลยแล้วก็จะมาเจอหน้านี้ครับอ่านกฎก่อนอ่านกฎเสร็จแล้วก็มากดรับยศได้เลยครับทุกคนซึ่งต้องรับยศก่อนเท่านั้นนะถึงจะเห็นพวกช่องทางพูดคุยต่างๆก็ให้กดเลือกเพศก่อนนะผมว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเพศที่ 3 นั่นเองแล้วก็เลือกว่าจะเป็นโจรสลัดหรือมารีนนั่นเองครับทุกคนซึ่งพอกดเลือกแล้วก็จะมีหน้าต่างๆให้ทุกคนสามารถเข้ามาพูดคุยหาเพื่อนเล่นได้ทุกอย่างเลยครับทุกคนโอเคถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้านะครับกดลิงก์ Discord ใต้คลิปเลยโอเคเข้ามาละทุกคน โอเคมาเกิดที่เกาะใหม่นะครับทุกคนก็โลก3โอเคนี่ผลมังกรทุกคนนี่ครับผลมังกรนะแล้วก็หมัดก๊อตเว้ยเฮ้ยตอนนี้เราได้เราดีเราดวงดีเราได้หมัดก๊อตมา แล้วก็มีคาบูชา มี mastery แล้วแล้วก็เคียวฟาร์ม mastery แล้วเหมือนกันโอเค เงินมีทั้งหมด14ล้านนะครับทุกคนเงินม่วงมี 50,000 โหเยอะนะ 50,000 นี่เยอะนะทุกคนไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ 50,000 นี่โอเคเรามาดูของในตัวกันก่อนนะครับก่อนจะไปดู skill นะก็ค่าพลังอัพเป็นสายดาบไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีได้นะครับโอเค item มาดูกันจะมีเป็นเคียวที่เป็นระดับสีแดงนะครับก็มินไนเบดดาบบูดดี้ซอสเลนโกคุเซเบอร์สไปกี้ยามะโซทวินคาบุชะแล้วก็ธนู แล้วก็นี่ผ้าคลุมคาตาคุริใส่เลย เฮ้ยทุกคนมีผลโมจิด้วยผลพระแล้วก็ผลบาเลียผลยางผลน้ำแข็งนะครับและแต่รหัสนี้มีผลโมจินะ แล้วก็ดาบระดับสีแดงก็มีแค่เคียวอย่างเดียวครับไม่มีดาบคู่นะทุกคนโอเคของในตัวก็ประมาณนี้โอเคครับก็ skill ของผลมังกรก็ครบนะครับทุกคน300 mastery นี่ก็ปึ้ม skill X พุ่งไป skill C skill V ก็แปลงร่างครับทุกคนปึ๊บ ประมาณนี้ก็แปลงร่างนั่นแหละแล้วก็แปลงร่างก็ skill Z skill X บึ้ม skill C ก็ประมาณนี้หลายๆคนคงรู้แล้ว ใช่ไหมครับทุกคนใครไม่รู้บ้างอ่ะก็เดี๋ยวดูฮาคิดิปึ๊บ เฮ้ยฮาคิมีสีนะฮาคิมีสีนะรอบนี้สีลุ้งด้วยใช่ไหมเออสีลุ้งเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆโอเคครับหมัดก๊อตก็ skill ครบ นี่ คาบุชะก็ skill ครบ เคียวก็ครบนะทุกคนนี่โอเคมีผลถาวรไหมแบบมีผลถาวรแทรกมาอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ไม่มีหรอกทุกคนเพราะยังไงก็ไม่น่ามีเออไม่มีหรอกคุ้มมากเลยครับทุกคนสำหรับ40บาทนะคุ้มมากผมบอกแค่นี้ว่าอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆสำหรับความรู้สึกผมจริงๆเลยคุ้มคุ้มจริงคุ้มจริงคุ้มจริงได้ผลมังกรมาได้หมัดก๊อตได้เคียวมานี่คุ้มมากเลยนะทุกคนเวลตันเงินมี14ล้านนะครับ แล้วก็เงินม่วงมีอีก 50,000 นะทุกคนเยอะมากคุ้มมากแล้วครับทุกคนสำหรับ40บาท สำหรับใครที่แบบบอกว่าถูกขนาดนี้ยังไงก็บิดยังไงก็โกงแน่ก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับทุกคนผมสุ่มจริงๆนะผมสุ่มจริงๆไม่ได้แบบว่าให้ร้านล็อกหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีทุกคนผมบอกเลยว่า โคตรคุ้ม ไปจัดกันเลยทุกคนเด็กๆที่ยังไม่มีรหัสนะครับอยากได้ไก่ตัน Teddyman Shop ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน15บาทก็มีทุกคน25บาทก็มีงบน้อยๆทุกคนสามารถไปจัดกันได้เลยซื้อปุ๊บมีเวลตันเล่นแน่นอนมีของเล่นแน่นอนเอาคนเดี๋ยวเรามารีเป็นสายผลกันโอเคอัพผลปีศาจเต็มเฮ้ยเดี๋ยวอัพผลปีศาจเต็มนะครับแล้วก็พลังป้องกันพลังระยะประชิดโอเค ผลมังกรแนะนำว่าต้องเล่นดาบสไปกี้แน่นอนแต่ก็นะวันนี้ไม่ได้มา PVP ให้ดูครับทุกคนมารีวิวให้ดูนะมีอะไรที่ต้องดูอีกไหมอ่ะทุกคนไม่ต้องดูหมัดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันมีหมัดก้อนไงแสดงว่ามีทุกหมัดแน่นอนแล้วก็400 mastery ทุกหมัดแล้ว V2 ทุกหมัดแน่นอนอ้าวเข้า portal ไม่ได้วะทุกคนแสดงว่ารหัสนี้ยังไม่ได้ตีแอดมินนะครับเลยเข้า portal ไม่ได้ว่าจะไปสุ่มผลให้ดูสักหน่อยไปสุ่มผลกันดีกว่าทุกคนเราต้องขับเรือไปนะแต่ตะกี้ผมเห็นเรือเกมพาร์ทใครอะเอาหายไปแล้วเรียบร้อยเราต้องกลับเรือเรา ทุกคนผลมังกรมันเปลี่ยนสีตรงไหนนะผมไม่รู้อะว่ามันเปลี่ยนสีตรงไหนผมไม่เคยเปลี่ยนสีผลมังกรเลยอยากเปลี่ยนสีไม่ใช่แล้วหรอกมีผลมังกรอย่างนี้แล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนสีอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างเบื่อสีเขียวละไปทุกคนเราบินไปสุ่มผลกันดีกว่า โอเคถึงละมาทุกคนเรามาสุ่มผลกันครับว่าแต่ตอนนี้มีผลอะไรขายบ้าง ผลยางเฮ้ยแป๊บเฮ้ยผลโมจิขายทุกคนแต่เราไม่เปลี่ยนนะไม่ซื้อครับไม่ซื้อไม่ซื้อโอเคมีแค่โมจิกับยางครับโอเคมาสุ่มผลกันว่าจะได้ผลอะไรมาทุกคน1 2 3ปึ๊บ โอ้โห ผล dark ครับทุกคนมีหรือเปล่าเก็บก่อน ไม่มีด้วยเสร็จ โอเคทุกคนเป็นไงบ้างครับรหัสผลมังกรคุ้มไหมทุกคนถ้าใครคิดว่าคุ้มนะครับไปจัดกันได้เลยทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อแล้วนะครับแล้วได้รหัสจริงแล้วคุ้มจริงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพื่อแบบว่าคนที่ไม่กล้าซื้อไม่มีความมั่นใจในการซื้อนะครับก็เขาจะได้มีความมั่นใจในการซื้อไงว่าพวกเราแบบว่าได้จริงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาแล้วเราได้จริงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะโอเคสำหรับใครที่ซื้อแล้วได้จริงอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคนโอเคทุกคนสำหรับไก่ตันผลมังกรนะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again เล็กตาครับผมคุ้มจัดคุ้มจัดจัด
I stay alive. 今は一人闇をさまようだけ。 So